สวัสดีค่ะทุกคนพี่กาแฟใจหางสวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ อันนี้ลงมาอยู่กับคุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่า มารอกินหนมๆใช่ไหมคะ มารอกินหนมๆค่ะเดี๋ยว ป้อนหนมน้องเสร็จแล้ว ค่อยไปทำกาแฟกันเนาะ แหม่มอย่างอร่อยอร่อยเลย <laughs> แบบเสร็จเดี๋ยวจะได้ไปเล่นเราจะได้ทำกาแฟกันค่ะทุกคน ลูกสาวกินอิ่มแล้วพี่กาแฟ แม่ก็มาหาอะไรกินบ้าง นี่เป็น น้ำข้าวกล้องงอกค่ะทุกคน นี่หอมนะแล้วก็นี่ก็มีนี่กล้วยหอม แต่เดี๋ยว ไปทำกาแฟก่อนดีกว่าเอามาทำเมนูกาแฟดีกว่าบดเครื่องดีกว่าเมื่อวาน ทำแล้วเหลือนิดนึง <laughs> แล้วก็ใส่ไปแล้วก็บดต่อเลยจ้า หอมเช่นเคย พี่กาแฟหายไปแล้วอ่ะ เราบดเครื่องได้ละ น่าจะไปอยู่บนบ้านนะ เด็กน้อย ว้าว สวยมากเลยค่ะ แล้วเราใส่เพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเกินมาอีกไหม ว้าย <laughs> หล่นอีกแล้วเกินก็ยังดีกว่าไม่พอเนาะ <laughs> โอ้อ๋อเด็กขึ้นไปบนบ้านแล้วตามสบายเลย ได้งานเท่าที่ต้องการ หอมทะลุ หอมทะลุมาเลยอ่ะ ใช่แต่ว่าเด็กยังไม่ไปไหนนั่งตุ๊กปุ๊กอยู่นี่ตกใจไหมเมื่อกี้ทำตามโมกแล้ว <laughs> อยู่นี่เองเมื่อกี้เราก็บดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> บดกาแฟ <laughs> แสดงว่าพี่ไม่กลัวแล้วใช่ไหมคะ ไม่กลัวแล้วใช่ไหมคะ ขอกำลังใจหน่อยเดี๋ยวจะไปทำกาแฟต่อไม่มองเลย เอากระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์กับอันนี้มา หม้อต้มหมูกระพอต3ช็อต ใส่น้ำมาแล้วถึงขีดน็อตด้านในด้านล่าง ก็ เพื่อความเนียน <laughs> แปะไว้ก่อน แผ่นกรองฟิลเตอร์เบอร์ 6 นะ 60 มิลลิเมตรสำหรับ หม้อหมูกระพอต3ช็อตค่ะทุกคน ฝากไว้ก่อนอันนี้ก็ฝากไว้เดี๋ยวเรา ใส่กาแฟกัน โอ้ยหอมอ่ะ มากมากเนียนมากเลย ไม่รู้จะเหลืออีกไหมนี่กะให้พอดีนะคนนี้ประมาณอยู่นะ <laughs> ไม่ช่างตวงวัดแต่แบบอยากให้เขาพอดีเดี๋ยวก็เหลือเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูสตรีมเนียนขนาดนี้หอมด้วยอ่ะ ตรงนี้เอาออกจนหมดเลยนะ เนี่ย หมดเกลี้ยงเลย อาจจะกดแบบ นิดนึง ที่จริงแบบแทมเบาๆแต่ไม่ต้องแบบเยอะมาก เดี๋ยวมันใช้แรงดันเยอะในการขึ้น นี่ เคลียร์ขอบนิดนึงค่ะ เราจะวางลงไปเลย หมุนแล้วเดี๋ยวเรา หมุนให้ลงล็อก <laughs> มีแผ่นกรองฟิลเตอร์ที่แปะไว้เมื่อกี้นะ ให้ลงล็อกแล้วเราก็ ไปตั้งเตากันค่ะ มาสิมาสิ ตั้งเตาหันออกมาทางนี้ แล้วก็ อย่าลืมเร่งไฟนะ นี่เร่งสูงสุดเบอร์ 5เลยจ้า แล้วก็รอค่ะทุกคน วางนี้นะ เมื่อกี้นิดเอา <laughs> นมแช่ฟรีซมาอีกแล้วคุณนิดแช่ฟรีซ นมอะไร ไม่ใช่นมน้ำข้าวกล้องงอกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาปั่นกับ กล้วยหอมของเราจ้า ใส่ไปค่ะ น้ำนมข้าวกล้องงอก นั่น <laughs> ชื่อเต็มๆเขา น้ำนมข้าวกล้องงอก ตามด้วยกล้วยหอมนะ ใส่ไปลูกเดียวนะทุกคน น่าจะพอแล้วนะ ใส่แค่สองอย่างนี้เลย นี่จะไปปั่นแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห แป๊บเดียวละเอียดเป็นจุนเลยจ้า ให้เนียนเลย ไม่ต้องมีเนื้อเลย อุ้ย ทำไมเร็วมาก กระเด็นด้วย ใช้แรงดันเยอะแน่เลย เห็นไหม กระเด็นออกรูมาจนนี่ไม่กล้าเปิดเลย แต่หอมมากเลยค่ะทุกคน อดใจไม่ไหว ขอดูหน่อยนะ เฮ้ย ออกจะหมดแล้ว ปิดไฟ ปิดไฟ นี่แน่ เดี๋ยวลืมเท เทลงไปในน้ำแข็งเลย น้ำนมข้าวกล้องงอก ปั่นรวมกับกล้วยหอม อ้าว เด็กอยู่ตรงนั้น เด็กอยู่ตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหม อะจุยจุย หุย <laughs> เนียนน่ากินมากเลย แล้วนี่ต้องเว้นที่ไว้ใส่กาแฟไง เว้นนิดเดียวก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ช็อต เอสเปรสโซ่ที่ออกจาก โมก้าพอตอะ ไม่ต้องผสมอะไร ร้อนๆ เทใส่เนี่ย มีน้ำแข็ง อุ้ย แต่นี่เนียนแล้วก็อร่อยมากเลยอะ ว่าแล้วเราก็ ไปเอากาแฟร้อนๆมาเลยค่ะทุกคน โอ้ย หอมมากอะ นั่น ไอขึ้น เดี๋ยวเรามาเทใส่ด้วยกันเลยค่ะ เด็กก็ไม่ยอมไปไหนนะ มาแล้ว มาแล้ว นี่กาแฟของเราก็จะชื่อว่า กาแฟน้ำนม ข้าวกล้องงอกปั่นกล้วยหอมค่ะ จะเทแล้วนะ อุ๊ย อุ๊ย เราเทไปได้เลยอ่ะ ก็ลงไปข้างล่างอยู่แล้วใช่ไหมนั่นไง นั่นไง ทุกคน ลงไปด้านล่าง อุ้ยสีข้างบนสวยๆ ไว้ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนดีกว่า สวยมากเลย โอ้โห สีละมุนมาก แล้วส่งกลิ่นหอมคุ้งเลยตอนนี้ ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน นี่ดูด้านล่างสุดอะ เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตเข้มๆอะ เข้ม หวาน หวานปลายลิ้นแล้วหวานลงคอไม่ขมฮะ กลิ่นกล้วยหอมก็ตามมาเลยนะ กลิ่นกาแฟนำกลิ่นกล้วยหอมตามนี่เราคนกันนะ สีเนียนมากเลยอะ เนียนนุ่มลาเต้ <laughs> หวานธรรมชาติ จากกล้วยหอม กล้วยหอมหวานนะรอบนี้ หอมกาแฟแล้วก็ หอมกล้วยหอมตามมา น้ำข้าวกล้องงอกก็ตามมาทีหลังสุด โอ้ยแต่แบบความเนียนเนียนกริบเลยเนี่ยใส่น้ำแข็งไปอีกทำให้แบบเย็นสดชื่นมากๆเลย ไม่ใส่ตอนปั่นนะ แต่เอามาใส่ตอนเรามาเท น้ำปั่นแล้วอะใส่ อุ้ย อร่อยละมุนมากเลยอะ อุ้ยทุกสิ่งอย่างทำไมมันเข้ากับกาแฟได้ดีสุดๆเลยเนาะ ชื่นใจ ชอบมากเลยอะ เนียนนุ่ม หวานธรรมชาติ นุ่มละมุนจริงๆเลย เย็นสดชื่นมากๆด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน